ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และอาจารย์ทุกๆท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายดำนกเขาใหญ่กับด้านหลังเจ้าฮาร์ดเช่นเคยครับผมั
สวัสดีคร บ
พบกับพวกเราสองคนกับการต่อนกสายป่าภูเขาเมืองกาญ
สายบ้าด้วย
ศรีสวัสดิ์ครับผม
สายบ้าสายลุย
นี่ครับผมเจอกันช่วงเช้ามืดครับหกโมงกว่ายังไม่สว่างครับผมนี่ครับเดี๋ยวให้ดูทำเลบริเวณนี้นะครับผม
ทะเลหมอกบางๆนะครับเนี่ยครับ
นี่ครับ
ต้องถามสายดำครับว่าปากสั่นแค่ไหนแล้ว
หนาวครับหนาว มือสั่นหมดครับ
อากาศเย็นครับ
นี่ครับหมาครับได้ยินเสียงนก ขันอยู่ครับมีนกเสียงดี
นกเริ่มขันแล้วครับตอนนี้
มีนกแล้วครับผมเนี่ยด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ยังเงียบอยู่ครับผม เนี่ยด้านนี้ครับเป็นป่า เป็นทางยาวเลยครับผม นี่ครับ ซึ่งวันนี้ผมมากับเจ้าสอง กับไอ้เจ้าเมืองกาญซึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผม ได้
มือการพิชิตแต้มครับ
ได้อ่า
อ่าอาทิตย์ที่แล้วอ่ะยังไง
นกป่าเสียงเล็กคาลมสู้กับไอ้สองไอ้สองเอาไม่ลงครับไม่โดดแต่เมืองกาญ
นกหมานครับนกหมาน
นกหมานไม่ต้องขันเยอะครับผมขันคำสองคำเดี๋ยวมันก็มาติดของมันเองนี่ครับโอ้โหโคตรงงสองแต้มมาแบบงงๆครับผมแล้วก็ไอ้เจ้า โนห้าหนึ่งเอามาจากครั้งที่แล้วนะครับผม ซึ่งครั้งที่แล้วเอามาก็ให้อยู่ในกรงนี้นะครับผม มาฝึกดูว่าตื่น การเดินทางแล้วก็สถานที่บรรยากาศหรือเปล่า แต่พอเอากลับไปที่บ้านนะครับผมพอเกี่ยวปุ๊บ ทั้งขันทั้งคู อยู่ที่บ้านเลยสงสัย
ลืมตัว ลืมตัวครับลืมตัว
เก็บกดครับเท่ากับว่านกเดินทาง
เก็บกด
หลายชั่วโมงมานี่แสดงว่า ปรับตัวได้ดีครับผมมีแววครับ ส่วนเจ้าฮาร์ดมากับเจ้าเก้า
เก้าแล้วก็เจ้ามหาดำเหมือนเดิมครับผม
หมาดำครับผมนกต่อตัวหลักของพวกเรา นะครับผม นี่ครับ ซึ่ง จากที่ผมลงคลิปไปเจ้าสอประเสริฐนะครับผม ซึ่งมี คนเข้ามาดูทั้ง เอฟ ซี และอาจารย์เข้ามาตอบคุยคอมเมนต์แล้วก็
หลายๆท่านมากครับ
หลายๆคนครับผม
อ่า
เสนอนกต่อ และก็จะให้นกต่อมาเล่นโอ้โหเยอะมากครับผม หลายคนหลายท่านเลยครับแต่ถ้าให้มาลองมันหนักใจครับเดี๋ยวนกมันมีปัญหาผมก็ไม่กล้าลองแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีปัญหาเดี๋ยวมันจะไอ้นี่กันลำบากครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับผมว่านก ต่อที่ทำคลิปของพวกผมเนี่ย มันต้องมีสไตล์การเล่นที่ ไม่ อ่า ไม่ใช่นกธรรมดานะครับผม ต้องอ่าใช่ครับผม
ใช่ใช่ครับ เพราะว่าที่เข้าไปดูคอมเมนต์น่ะเหมือน เหมือนส่วนมากอาจารย์จะหวังผลคือมาแล้วต้องได้เฉลย
อืม
อ่าครับ ต้องการเก็บเฉลยให้เร็วที่สุด ถ้าติดตามพวกผมสองคนจะรู้ว่าทำไมพวกผมใส่ตรงที่กิ่งเยอะๆ
อืม
เพื่อที่จะให้นกต่อนกป่ามันเล่นกันมันๆนะครับผม ถามว่าอยากได้เฉลยไหม อยากได้แน่นอน แต่หมานเกินอย่างเงี้ย มาปุ๊บกระโดดเหยียบเลยอย่างเงี้ย ก็ไม่อยากได้ครับ
อ่าใช่ครับผม
คือถ้านกต่อหมานเกินครับ แต่ถ้านกต่อเก่งๆนะครับ เล่นขันทั้งวันเล่นทั้งวัน แต่ไม่มีเฉลยก็ไม่เอาครับ เพราะว่านกที่จะมาทำคลิปเนี่ย มันต้องเป็นนกที่คัดพิเศษด้วยครับ
ใช่
มีลูกเล่นไหม ลูกชนไหมอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ว่าจะติดเฉลยอย่างเดียว
อืม
จะหมานอย่างเดียว พวกเราก็ไม่เอาครับ เพราะพวกเราตั้งชื่อไม่ได้ <laughs> หมานเกิน
ซึ่งนกสไตล์ทำคลิปของพวกเราคือต้องหนึ่งเลยนะครับผมต้องเป็นนกเสียงเล็กหรือกลางลงมาเล็กครับผมสไตล์ของพวกเรานะครับผมแล้วก็นกต้องมีคารมมีขัดมีหนุนมีเรียกคำขู่คำบ้าง
อ่าครับ
และที่สำคัญมีขู่อ่างสองคำสามคำต้องมีบ้างครับผม
อ่าใช่ครับ
เพราะว่าเวลาการลูกเล่นเนี่ยมันจะ เข้าหูลื่นหูมากกว่าครับผมแล้วที่สำคัญวงในต้องเหนียวมีลูกท่าไม่ตายครับผมเวลาหลอกล่อนกป่าครับผม
อ่า วงในวงนอกใช่ครับ ได้หมดเลยพวกนี้ครับ
ถ้ามาแล้วบ้าคูคูคูแล้วกระโดดติด
ไม่ <laughs> มัน
มันมันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่นกทำคลิป
มันไม่สนุก
มันไม่สนุกครับอันนั้นนกหวังผลทำแต้มอย่างเดียวครับผม
อ่าใช่ครับ
นี่ครับแต่ยังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี และอาจารย์หลายๆท่านนะครับผมที่ทักมาทั้งโทรมา ทั้งคอมเมนต์ทั้งในเฟซนะครับผมหลายท่านเลยที่จะให้นกต่อมามาลองแล้วก็ มา test ดู ก็ได้ คิดแล้วครับผมว่า มันเดี๋ยวมันจะมีปัญหาครับผมผมก็เลย อย่าดีกว่าครับผมแล้วก็เจ้าสอประเสริฐเนี่ย ผม เอ่อยังไม่ได้คุยกับ อาจารย์อ้วนนะครับผม ยังไม่ว่างครับผมก็เลยยังไม่ได้คุย
อ่า เดี๋ยวต้องรอติดตามครับผมว่ายังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมครับผม นี่ครับเดี๋ยววันนี้ จาก สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมวันอาทิตย์ ผ่านมาอีกวันนี้วันพุธครับผมผ่านมาสามวัน มาต่ออีกแล้วครับผมจะมาจากไหนเนี่ย ไอ้เจ้าฮันมันพาผมมาต่ออีกแล้วครับ สามวันครับผม
จริงๆจริงๆผมก็หยุดวันเสาร์นั่นแหละครับ แต่ดูแล้วว่าคือผมเป็นคนที่ไม่ต่อวันพระ
อืม
อ่าครับ พอดีวันเสาร์เป็นวันพระ เลยขอเปลี่ยนวันหยุด <laughs> ก็เลยมาเร็วหน่อย
มาเว้นวรรคสามวันครับไม่ทำงานทำการครับต่อแต่นก โอ้นี่ครับเป็นบริเวณหมายใหม่นะครับผมเดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันครับผมว่าจะมีแต้มกลับบ้านหรือจะกินเหี้ยวครับผมหมายใหม่บริเวณนี้ยังไม่เคยมาครับผมไม่รู้ว่านกจะมีเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวยังไงไปติดตามรับชมกันครับผมนกป่าเสียงกลางไปใหญ่ครับผม <coughs> นี่ครับ กลางไปใหญ่เลย อยู่ใกล้ๆนะครับ ไอ้สองอยู่นู่นครับผม ทีแรกมีนกป่านี่เกาะกิ่งกอไผ่นะครับผม แล้วก็บินมาคูใส่กับไอ้ตัวเสียงกลางไปใหญ่ครับผม บินกลับไปทางด้านโน้นนะครับผมไอ้สองกำลังดึง <coughs> เดี๋ยวมาลุ้นนะครับผม นั่นๆอยู่บนยอดนู้นครับผม หนึ่งตัวแล้วก็ด้านนี้ครับเสียงกลางไปใหญ่หนึ่งตัว เสียงโตมากครับผมเนี่ย เดี๋ยวดูตัวนู้นครับผมจะลงไหมตัวนั้นดุครับผม มาไล่กูตัวเสียงกลางไปใหญ่ ไอ้สองกำลังดึงครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมจะมีแต้มหรือเปล่า แต้มที่หนึ่งร้อยเจ็ดของเจ้าสองครับผม นี่ครับ ตัวนี้เสียงดีเลยครับผม คูดีต่างหาก ที่สำคัญดุมากครับผม ไล่หาคูนก ป่าไปทั่วเลยนกตัวนี้ สุดท้ายก็บินมาไล่คูไอ้สองจนได้ครับ นี่ครับสำปีกลายเข้มๆเลย แต้มแรกเช้าๆครับไม้แรกครับผม ไอตัวเสียงกลางไปใหญ่ครับผม นี่ครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ทีแรกบินไปทางนู้นนะครับผมแล้วก็บินกลับมา นู่นครับไอ้สองอยู่ ต้นเดิมกิ่งเดิมนะครับผม แต่เหมือนเสียงจะแผ่วๆลงครับนู่นครับไอ้สอง เสียงแผ่วอ่อยๆครับผม นั่นนะนกป่าบินไปนู่นแล้วครับบินไปนู่นแล้ว ไม่รู้จะกลับมาอีกหรือเปล่านะครับ อ่าสองดึงแล้วครับไอ้สองดึงแล้ว เอาแล้วครับสองดึงแล้วครับผม ช่วงจะสิบโมงแล้วครับผมหมายสองของไอ้สองนะครับ นกป่าตัว เสียงกลางไปใหญ่ครับ นู่นครับอยู่ด้านนู้น แล้วก็ได้ยินเสียงไอ้สองแล้วก็บินมาเกาะนี่ครับ แล้วก็ไปเกาะต้นนึงครับต้นสูงใหญ่นั่นแหละ แล้วก็ไปไล่คูนกป่าอยู่นู่นครับต้นบนยอดต้นสูงนู่น แล้วก็มาไล่คูนกป่าบริเวณนี้ แล้วก็จะมีนกเสียงเล็กอยู่ด้านนี้ครับหนึ่งตัว นกป่าบริเวณนี้มีกระจายอยู่ไปทั่วนะครับ แต่ มันไล่คูกันเองครับผม แล้วมันไม่สนใจนกต่อด้วยนกป่าแถวเนี้ย ไอตัวเสียงโตกลับไปอยู่ทางนู้นแล้วครับผมเสียงกลางไปใหญ่ นก แม่เสียดายครับดูเหมือนจะกินง่ายนะครับไอตัวเสียงกลางไปใหญ่เนี่ยพอได้ยินเสียงเนี่ยบินบินหาเลยครับ แต่ไม่ยอมไม่ยอมลงหายสองครับ แต่ไล่คูกันเองนกป่าแถวเนี้ย โอ้ เริ่มเงียบ มี บริเวณเริ่มเงียบแล้วครับผมด้านนู้นก็เงียบแล้ว นกป่าเริ่มเงียบแล้ว เมื่อเช้าหลิวตันที่อยู่ตรงนี้ก็น่าจะไปอยู่แถวๆนึงครับที่ฮาร์ดเจ้าฮาร์ดใส่นะครับผม โทรคุยกันแล้วบอกก็ได้ยินเสียงหลิวตันเสียง เล็กๆนี่ครับ เสียงยังขันอยู่ในป่าเยอะแยะเลยแต่ไม่มานะครับผม ไม่เข้าร่วม สายๆแล้วครับผมเดี๋ยวลงครับผม ช่วงเที่ยงเที่ยงครับผมนู่นครับ เจ้ามหาดำ เจ้าฮาร์ดเอาใส่ต้นนู้นนะครับ เก็บมาได้แต้มหนึ่งครับผม แล้วก็เอาลงแล้วเอาเจ้าก้าวขึ้นไปใส่นะครับต้นนะครับ แล้วก็มีนกป่าคาลมครับเรียกคำคูคำแล้วก็ มี ขัดด้วยครับผม แล้วเจ้าฮาร์ดบอกว่าเป็นหลิวครับทีแรกเข้ามาด้านหลังต้นนะครับแล้วก็เข้ามาหลังมาเนี่ย แล้วดีดออกครับ น่าจะเป็นนกรู้แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งดูเสียงกลางลงมาเล็กอีกหนึ่งตัว นกบริเวณนี้ไล่คู่กันครับสี่ห้าตัว แต่ เหมือนจะเป็นนกรู้พะเนียดครับผมเนี่ยบริเวณเนี้ยเลาะไล่คู่กันอยู่บริเวณนี้ นี่ครับบริเวณ ริมเขื่อนนะครับผมเป็นแพด้านนี้ครับผม นี่ครับหมายบริเวณริมเขื่อนครับผม แดดร้อนๆช่วงเที่ยงๆเลยครับเนี่ย โอ้ นก ไล่คู่กันอยู่ด้านนู้นครับ เสียงหองเลย นี่ครับบริเวณโดยรอบ เช้าๆน่าจะ work ครับผมเนี่ยบริเวณนี้ แต่ตอนนี้มันแดดร้อนมากครับผม แต่ ไม่รู้บริเวณนี้น่าจะเป็นมีนกรู้ครับ เพราะมีคนขับผ่านแล้วบอกว่าคนนครปฐมนั่งรถ เป็นกระบะเลยครับผมมาต่อบริเวณนี้อยู่ หลายคนเลยแหละเขาบอกมาครับ แล้วทีนี้หน้าเจ้าฮาร์ดบอกว่ามีหลิวนะครับผมตัวเนี้ย ก็น่าจะโดนโดนเขาตามอยู่แล้วแหละ พอเห็นพะเนียดแล้วดีดครับผม เสียง กลางไปใหญ่เพราะโกรธดีด้วยครับผมเนี่ยตัวนี้เลย เมื่อกี้เข้าก็ดีดออกเหมือนกัน นี่ครับ หมายเที่ยงครับผมนี่ครับ ครับผมแล้วก็ได้เวลากลับแล้วครับเที่ยงครึ่งแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูเฉลยนะครับผมของผมกับเจ้าฮาร์ดนะครับผมนี่ครับผม เมื่อเช้าไม้แรกของเจ้าสองนะครับผมนี่ครับของผมแต้มหนึ่งแล้วก็ ของเจ้าฮาร์ดนี่ สี่แต้มครับผม
แต้ม
ของใครบ้างวะ
อะ สี่แต้มนี่คือ สุดยอดนะครับทริปนี้ ได้ของดีเมื่อเช้าก็ถือว่าคุ้มแล้วตัวแรก ตัวแรกเสียงดีนะครับเนาะ เสียงดีใสมีคารม
เสียงดีครับเสียงดี อ่า
แล้วก็มีคูลอยด้วยครับ
อ่า
ขันโยนแล้วก็คูเลยครับ
เพราะว่าได้ยินตั้งแต่ตอน
อ่า
ตอนจอดรถแล้วนะครับผม
ตัวนี้ครับผมนึกว่าจะไม่มามาครับแต่ว่ากว่าจะเล่นได้ครับ กระโดดตีข้างมาเนี่ยครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนเหมือนนกน่าจะเป็นนกเจนคนตามเยอะแล้วครับ แต่ก็ เจ้าก้าวดึงสำเร็จจนได้ครับ
เพราะว่า นกบริเวณนั้นมีคนบอกนะครับว่าคนนครปฐมก็เล่นครับหมายหมายแรกมาเช้านครปฐมมาเป็นรถครับผม
นครปฐมครับผมมาเล่น ใช่
ก็เลย ที่ไปเจอมาที่เจ้าสองนะครับผม ไม้สองนี่ก็รู้เลยว่านกป่าไล่คูกันเองไม่สนใจนกต่อครับนกบริเวณนั้นมีเยอะครับผม
อ่า มีเยอะครับมีเยอะ
ไม้เมื่อเช้าอ่ะ
มีเยอะ
มีเยอะแต่ไล่คูกันเองไม่สนใจนกต่อดีที่ยังเก็บนกดูๆมาได้อีกหนึ่งแต้มครับผมเมื่อเช้าเนี่ย
ใช่ครับ
แหม
เมื่อเช้าแต้มเจ้า มหาดำครับ เสียดายกล้องเพราะนกเข้าพร้อมกันครับพอนกเข้าพร้อมกันผมแพนมาหาเจ้ามหาดำนกเข้าหน้าพะเนียดครับโดดไปโดดมาเหมือนเหมือนจะรู้พะเนียดครับเห็นพะเนียดแล้วดีดขึ้นครับพอดีดขึ้นอยู่ห่างๆสักพักครับก็เจ้ามหาดำดึง มาแล้วก็อีกตัวหนึ่งเสียงกลางมาคูใส่กันครับตีกันปุ๊บปุ๊บโหแต่ว่าไม่มีไม่มีกล้องครับเพราะตอนนั้นแพนมาหาเจ้าก้าวเจ้าก้าวก็นกป่าเข้าครับเสียงดีมีคารมผมเลยแพนมาทางนี้ ตัวนั้นติดครับผม
อ่า
อ่าเจ้ามหาดำก็ติดแล้วก็
นี่ครับ
มา รอบสิบ จะกินข้าวครับก่อนกินข้าวก็มาตามเสียงดีหนึ่งกุกเสียงดีเสียงใสมีคารมบางๆได้ครับผม
อ่าครับผม แล้วก็ไอเมืองกาญนะครับผมเอาขึ้นไม้แรกไม้แรกครับผมประมาณสิบนาที ก็ เดินหาไม้อื่นก็เอาลงครับแล้วก็ไม่ได้เล่นส่วนในโนห้าหนึ่งครับยังไม่ได้ ยังไม่ได้เข้าพะเนียดนะครับผม
ยังไม่ได้เทส
ยังไม่ได้เทสเข้าพะเนียดแต่ให้หัดนั่งรถครับผมแล้วก็เอามาแขวนไว้หน้ารถ มันคูใส่นกต่อแล้วครับแสดงว่าแววมันยังได้ครับผมอ่า
แววมาแล้วครับผม
ยังได้ครับถือว่า ยังกล้ากูกล้าขันอยู่ในป่าครับผมนี่เดี๋ยว ห่วงขานะครับผม ศูนย์หนึ่งเก้าครับผมเดี๋ยวให้เจ้าฮาร์ดใส่ห่วงขาให้ ยืนยันตัวตนครับผม
ตัวนี้ดีไหม
เสียงดีครับเสียงดี
มีคารมไหม
ไม่รู้เพราะมันมาแล้วคูคูคู
อ๋อแสดงว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ไม่ได้เห็นชัดนะครับ
ไม่ อ่าไม่ชัด
ก็ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ใส่หัวขาใส่ถุงธรรมดาครับแต่รอบไหนที่ นกดีๆเด่นๆนะครับเราจะทำท่าหลุดมือ
ไอเดี๋ยวคาลมนี่ไปว่ากันทีหลังตอนนกนกชำแล้วมันขึ้นครับผม เสียงโอเคเลยครับใช้ได้เลย นี่ครับผม
อ่าครับ เสียงใสนะ นกส่วนมากเจอที่นี่เป็นเสียงใสครับเสียงใสๆกังวานดี
อืม
ดูครับดูอ่านี่ครับดูแข้งเอ้าทำไมขาเป็นอย่างเงี้ย ขาโค้งๆครับผม
เฮ้ยนี่แหละมันหมาน
นี่ครับ
อ่า
ถ้าเป็นคนครับเขาเรียกว่า
อะไร
คนขาโค้ง <laughs> ไม่ใช่ครับเฮ้ยเพิ่งเห็น
เฮ้ย นี่ไง อันนี้อะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้จะพูดได้ไง
นึกว่าสร้อยทอง
เออเพิ่งสังเกตนะครับเนี่ยเพิ่งเคยเจอขานกเป็นแบบนี้
เออ
นี่ครับ
นี่ครับนกตัวใหญ่ๆครับผม
โอ้แต่สร้อยสร้อยสวยๆเม็ดเล็กๆครับ
นี่ครับ
เม็ดเล็ก
ดูอีกต่างหากแม่
ๆอ่า
ดูจัดครับดูจัดนี่ครับ
อ่ะ
อันนี้ต้องเอาไปชำครับเสียงแบบนี้ แม่
ขาบิดขาเบี้ยวก็ไม่สนครับ
ไม่สนครับ
มา เสียงดีครับแต่ไม่มีอะไร
อืม เดี๋ยวเอ้ยมันยังไม่รู้
ถ้าเกิดเป็นถ้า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 ต่อได้สามกุกหรือหลิวตันนะครับผมจะทำหลุดมือตอนนี้เลย <laughs> อ่ะเรียบร้อยครับนี่ครับ
นี่ครับผม
นี่ครับศูนย์หนึ่งเก้า
อ่า นี่ครับผม
หน้าตาใช้ได้ครับผมนกนกโซนป่าภูเขาผมบอกเลยว่าใครได้เล่นแล้วต้องติดครับ
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นครับผม
ตัวใหญ่ หน้าตาดีลายสวย
อ่า
อ่าครับ
นี่ครับผม
นี่น่าจะเป็นมาตั้งแต่เด็กครับโดนพี่แกล้งครับโดนพี่แกล้งเหยียบขา
เฮ้ยอันนี้ อาจจะเป็นลูกหลิวตันก็ได้นะครับตัวเนี้ย เพราะว่ามีหลิวตันอยู่แถวนั้นอยู่
ง่า ง่า
อ่า
ลูกอยู่ตันเพราะเมื่อเช้าผมได้ยินขาสักขันสามคำว่าจะไปใส่หาย
เออ เจ้าฮาร์ดได้ยินครับ ผมผมตามเข้าไปในป่าก่อน แล้วมันก็ออกมาเนี่ยจากป่าครับ ดีไม่ดีอาจจะเป็นลูกหลานของหลิวตันก็ได้ครับผมอ่่าคิดในทางที่ดีไปก่อน
นี เอ่อนั่นหรือจะเป็นเหรียญ <laughs> ถ้าเป็นเหรียญนี่ไม่มีเชื้อเลยนะ
เออ นี่ครับผม เดี๋ยว <coughs> ไปโอกาสหน้าครับผม เดี๋ยวเรามาอาจจะมาซ้ำบริเวณนี้ครับผมว่า เพราะว่ามีนกเยอะแล้วก็มีหลิวเมื่อกี้ที่เขาดีด
ตามริวอยู่ครับเมื่อกี้ริวริวริวถ้าผมจำเสียงไม่ผิดเมื่อกี้มีคารมเรียกเรียกครูด้วยครับเรียกครูด้วย
อ่า ตามมานานนะครับ
ก็ปีที่แล้วครับก็ยังมาต่อที่นี่อยู่ครับ
<laughs> ตามตามมานานแล้วครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ยังอยู่ครับแสดงว่ายังไม่มีใครเอามันได้ครับผม
ได้อยู่ครับผม <laughs> ได้หนึ่งตัวครับที่นี่ครับครับอ๋อครับผม
ซึ่งเจ้าฮาร์ดมาปีที่แล้วก็ไม่ได้คนนครปฐมมารถกระบะก็ไม่ได้ครับ เพราะว่ามาเนี่ย
นกมันรู้ครับนกมันรู้
มันเด่นครับมันเด่นอยู่บริเวณนี้ตัวโดดๆเลยมันเด่นจริง
ใช่ครับ ครับลงมาคือมองเห็นเลยแล้วนกมันเยอะครับโซนนกเยอะ
อ่า ใช่อ่ามันอยู่ใกล้ริมแม่น้ำด้วยครับผม เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าอาจจะมาซ้ำหมายนี้ครับผม เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ อี พี นี้ผมก็จะฮาร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม เจอกันใหม่กับการต่อนกสายป่าภูเขาสูง อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ